เปิดโปรแกรมเตะอาร์เซนอลช่วงเข้าสู่เดือนเมษายน เริ่มต้นงานหินทันทีต้องไปเยือนแมนซิตี้แถมยังมีคิวเจอแอสตันวิลล่า เชลซี สเปอร์สและบาเยิร์นอีกด้วย พรีเมียร์ลีกประกาศยืนยันวันแข่งขันเกมที่อาร์เซนอลจะเปิดรังเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเชลซีคู่ปรับร่วมกรุงลอนดอนออกมาแล้ว โดยจะไปเล่นกันในวันอังคารที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ตีสองตามเวลาประเทศไทย เดิมที่เกมดังกล่าวจะต้องเล่นในช่วงสุดสัปดาห์ก่อน แต่เชลซีมีโปรแกรมลงเล่นถ้วย เอฟ เอ คัพรอบก่อนรองชนะเลิศ ทำให้ต้องเลื่อนออกไปก่อนที่จะได้คิววันเตะเรียบร้อย หลังจากผ่านช่วงเบรกทีมชาติไปแล้วนั้น อาร์เซนอลที่เวลานี้นำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกต้องเจองานหนักทันที ด้วยการออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ขณะที่ในเดือนเมษายนลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าก็ยังมีโปรแกรมหนักรออยู่หลายนัด รวมทั้งต้องดวลกับบาเยิร์นมิวนิกในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศอีกด้วย โปรแกรมเตะอาร์เซนอลช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน สามสิบเอ็ด มีนาคมออกไปเยือนแมนซิตี้ สาม เมษายนเปิดบ้านพบลูตัน หก เมษายนออกไปเยือนไบรตัน เก้า เมษายนเปิดบ้านพบบาเยิร์น สิบสี่ เมษายนออกไปเยือนแอสตันวิลล่า สิบเจ็ด เมษายนออกไปเยือนบาเยิร์น ยี่สิบ เมษายนออกไปเยือนวูฟแฮมตัน ยี่สิบสาม เมษายนเปิดบ้านพบเชลซี ยี่สิบแปด เมษายนออกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ สามสิบ เมษายนรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกนัดแรก หากผ่านเข้ารอบ และเกมพบสเปอร์จะเลื่อนไปเล่นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน หากอาร์เซนอลเข้ารอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ